ตอนนี้ก็เวลาสองทุ่มสี่ห้าตอนนี้เราได้รดน้ำจากไพศาลแล้วก็จากประโคนชัยควบคุม ควบคุมเพลิงได้ ดับนะครับตอนนี้กำลังไปเติมน้ำเพิ่มครับ ตอนนี้ก็ชาวบ้านออกมาช่วยกันทำแนว แนวทำแนวกั้นไฟครับที่จะ ไฟจะลามเข้าวัด ตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนส่วนครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันชาวบ้านเราเดือดร้อนก็ออกมาช่วยกันครับผม
เรามารวมล้านใจ เป็นหนึ่งเดียวกันไว้ ใครจะมารักคนไทย เท่าคนไทยด้วยกัน ไม่แบ่งฉันและเธอ ทุกทุกคนสำคัญ เรามารวมใจให้เป็นพลัง ทำเพื่อบ้านเมืองของเรา ในวันนี้จะมีร้อยหรือพันปัญหา แต่หากเราร่วมฟันฝ่าไม่ช้าจะหมดไป วันพรุ่งนี้อนาคตจะต้องสดใส ไม่ได้เสียสละเพื่อใครแต่เพื่อลูกหลานเรา มองออกไปอาจเห็นว่าเรา